การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 705 ความเหนือกว่า มีคำพูดหนึ่งเคยบอกไว้ว่า ถ้าจะทำสงครามก็ไม่ควรใช้ลูกไม้สกปรก แต่นั่นน่ะคือสมัยก่อน นี่มันปัจจุบัน ฉางเย่เองสยะยิ้มออกมาและหันกลับไปหาวินชายม โจมตีพลาดอีกครั้ง หืม มันไม่ใช่แค่วินชามที่ปรับตัวไม่ทัน ฉางเย่อยู่ๆก็เปลี่ยนเป้าหมาย อันที่จริง อิงเวฟ ลองริช และสกอลล่ามูซอเองก็อึ้งไปด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้น Charge Up Strike เนี่ยใช้ได้โดยไม่มี cooldown เลยเหรอ เอฟเฟกต์ Charge Up Strike เนี่ยมันทับซ้อนได้ด้วยเหรอวะ หรือว่ามันเป็นอย่างอื่นกันแน่ ลองริชนั้นทำตาโตเมื่อเขารู้ความจริง พวกเขาน่ะโดนหลอก มันไม่ใช่ skill แต่เป็นการโจมตีธรรมดาที่ตั้งใจให้พลาด เมื่อลองริชรู้ตัวมันก็สายเกินไปซะแล้ว เขาน่ะเสีย skill อันล้ำค่าไปแล้วด้วย ตอนนี้ฉางเย่ได้มาอยู่ตรงหน้าของวินชายมสำหรับเขาแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ยากว่าจะใช้ skill ที่มี cooldown นานๆ เพื่อป้องกันตัวหรือไม่ มันอาจจะเป็นกับดักอีกก็ได้ เขามีแค่มรดกคลาสซีซึ่งเมื่อแปลงร่างแล้วเขาจะมีเลือดแค่ 700,000 ถ้าการโจมตีของฉางเย่น่ะเป็นของจริง วินชามคงน่าจะถูกฆ่า ถ้าไม่ใช้ skill ป้องกันตัวออกมา แต่ถ้าฉางเย่หลอกอีกล่ะ งั้นก็ปลอดภัยไว้ก่อน คำคำนี้อาจนำมาใช้เพราะว่าพวกเขามีกันตั้ง4คน ตราบใดที่ยังไม่มีคนตาย พวกเขาก็สามารถลดเลือดฉางเย่ไปเรื่อยๆได้ หลังจากเถียงกับตัวเองอยู่นาน วินชามก็ได้ใช้ Blur ออกมา skill Blur ของเขานั้นอยู่ที่เลเวล 10 ทำให้เขาสามารถหลบการโจมตีได้ถึง 95% ถ้าเขายังโดนโจมตีในตอนนี้ที่ใช้ skill อยู่ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของเขาเองละกัน ในตอนนั้นฟีนิกซ์ก็ใกล้เข้ามาและพ่นไฟเข้าใส่ทางวินชามในตอนที่เปลวไฟครอบคลุมคู่ต่อสู้คำว่าพลาดก็โผล่ขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่คาดไว้อยู่แล้ว แม้ว่าฟีนิกซ์นั้นจะทำ damage แบบไฟ แต่การโจมตีของมันก็ยังถือว่าเป็นแบบกายภาพ ดังนั้นมันจึงไม่ส่งผลต่อ Blur แต่เฟลิกซ์นั้นยังคงอยู่ในร่างมังกร การโจมตีของเธอถือว่าเป็นแบบเวท เธอพ่นเปลวไฟเข้าใส่วินชามและทำ damage ไปกว่า 83,323 น่าเสียดายที่แม้ว่าการโจมตีนั้นจะโดน แต่เฟลิกซ์น่ะไม่ได้แปลงร่าง damage ที่เธอทำได้ไม่ต่างอะไรจากมดกัดเลย เลือดของวินชามยังคงเหลืออยู่ 700,000 ถ้าเฟลิกซ์โจมตีต่อเนื่องไป เธอสามารถฆ่าวินชามได้ในการโจมตีไม่ถึง 10 ครั้ง skill ฟื้นฟูของวินชามเองก็จำเป็นต้องใช้ค่า EP ยิ่งเขามี EP มากเท่าไหร่ ก็ยิ่ง heal ได้มากเท่านั้น ในตอนนั้นเพราะผลจาก skill Blur ยังคงทำงานอยู่ วินชามจึงยังมีเวลาสั้นๆที่หนีโชคชะตาแห่งความตายลงไปได้ อิงเวฟและวินชามต่างก็แยกตัวออกมาพร้อมกัน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาน่ะจะไม่โดนการโจมตีของฟีนิกซ์พร้อมกัน อิงเวฟได้เคลื่อนที่ไปทางซ้าย วินชามช้ากว่าเล็กน้อย มาถึงอีกครึ่งวินาทีต่อมา เขาน่ะเป็น Guardian การโจมตีของเขานั้นต้องเบาอยู่แล้ว แม้ว่าจะใช้ skill แปลงร่างและได้ damage เพิ่มมา 300%แต่ DPS ของเขาก็ยังเบาพอๆกับผู้เล่นที่มีมรดกคลาส C แต่สำหรับแท้งแล้ว หน้าที่ของเขาก็คือ ปกป้องไม่ใช่โจมตี เขาน่ะจำเป็นต้องรับการโจมตีแทนเพื่อนๆ เมื่ออิงเวฟและวินชามโดนโจมตีตอนแรก เขาน่ะยังไม่ค่อยรับมือได้เท่าไหร่ ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว และได้กดใช้ skill ป้องกันตัวต่างๆออกมา เนื่องจากฉางเย่น่ะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เพราะผลของ Mobility Potion อิงเวฟจึงไม่ยอมเสียค่า EP ของเขา เขาไล่ตามฉางเย่และโจมตีด้วยการโจมตีธรรมดา เพื่อสร้างค่าความโกรธแทน ฉางเย่เนี่ยบังคับให้คู่ต่อสู้ใช้ skill ที่จำเป็นออกมา และเขาก็ได้บังคับให้โจรใช้ skill ที่ทรงพลังออกมาได้หนึ่ง skill แม้ว่าจะเป็นแบบนั้น แต่ฉางเย่ก็ยังไม่สามารถโจมตีได้ ตอนนั้นเองอิงเวฟก็ยังโจมตีฉางเย่อยู่ ดังนั้นแทนที่จะไปไล่ตามคนอื่น เขาจึงหันกลับมาหาอิงเวฟแทน ปัง ดาบของฉางเย่ปะทะเข้ากับโล่ของอิงเวฟ แม้ว่าการเคลื่อนที่ของฉางเย่น่ะจะเร็ว แต่ค่า strength ของเขาเองก็เหนือกว่าอีกฝ่ายมาก ด้วยการใช้ดาบของเขาก็ทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นถอยไปได้แล้ว ผลลัพธ์ก็คืออิงเวฟนั้นไม่สามารถกดใช้ Shield Bash ออกมาได้ เนื่องจากโดนผลักให้ไปอยู่นอกระยะ ฉางเย่เองก็แสยะยิ้มออกมา ไม่เหมือนในการ์ตูนญี่ปุ่นที่คนโจมตีต้องตะโกนชื่อท่าออกมา แม้ว่าฉางเย่จะใช้แค่การโจมตีธรรมดา แต่คู่ต่อสู้ของเขาไม่อาจรู้ได้ว่าใช้ skill หรือไม่ ฉางเย่ได้ทำให้คู่ต่อสู้เสียบล็อกไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่มันก็จะไร้ค่าเหมือนกันถ้าฉางเย่ยังคงเก็บบล็อกที่มี cooldown 6 วินาทีไว้ ฟินิกซ์นั้นมีช่วงการโจมตีต่อครั้ง 2 วินาที มันกระพือปีกของมันและพ่นไฟออกมาทำ damage กว่า 168,933 ใส่อิงเวฟ ถ้าเปรียบเทียบกับเลือด 8 ล้านของอิงเวฟแล้ว การโจมตีนี้ไม่ได้แรงอะไรเลย แม้ว่าเขาจะเหลือเลือดแค่ 5 ล้าน แต่ก็ยังยากที่จะจัดการเขาได้ พวกเขามีกันตั้ง 4 คนรวมคู่หูและพาหนะอีก พวกที่เหลือนั้นอ่อนเกินไปที่จะมาคิดเพิ่ม การโจมตีของพวกนั้นน่ะเบาและยังมีระดับที่ต่ำ การทำ damage ใส่ฉางเย่น่ะไม่ใช่ปัญหา มันเกิดได้จากพวกเขาเองทั้งหมด ทั้งสกอล่ามูซอและรองริชต่างก็มีมรดกคลาส A พลังโจมตีพื้นฐานของเขาก็คือ 200,000 อิงเวฟและวินชามนั้นก็อ่อนกว่านิดหน่อย แต่ทำ damage ได้มากกว่า 120,000 การโจมตีชุดหนึ่งน่าจะทำ damage ใส่ฉางเย่ได้ราวๆ500,000 ซึ่งน่าจะเป็นปัญหาให้กับฉางเย่มากเอาเรื่องอยู่ หลังจากคำนวณความเป็นไปได้ทุกอย่างแล้ว ฉางเย่ก็เล็งเป้าหมายต่อไปของเขาเอาไว้แล้ว เขาได้ตัดสินใจว่าจะฆ่าอิงเวฟก่อนคนอื่น อิงเวฟน่ะอาจจะเป็นแทงที่มีพลังป้องกันสูง และพลังโจมตีที่ต่ำและยังยากที่จะฆ่าได้ แต่มันจำเป็นที่ต้องฆ่าผู้เล่นคนนี้ทิ้งก่อน Guardian น่ะมีไว้เพื่อป้องกันเพื่อนร่วมทีม และสามารถใช้ skill ควบคุมเป้าหมายได้ ฉางเย่น่ะรู้ดีที่สุด เพราะเขาเองก็เป็น Guardian มา2ชีวิตแล้วด้วย God of War Heavy Axe ลบ 877,173 อิงเวฟน่ะคิดผิดกับ damage ของฉางเย่ แต่เขาก็ยังโชคดีที่มีเลือดกว่า 5 ล้านตั้งแต่แรก เขาน่ะยังเหลือเลือดอีกกว่า 4 ล้าน ถ้าฉางเย่ทำการโจมตีพร้อมกับฟีนิกซ์อีก เขาก็คงจะยังไม่ตายง่ายๆ อิงเวฟเนี่ยยิ่งกว่าดีใจเมื่อฉางเย่มาเลือกเขาแทนคนอื่น ฉางเย่อาจจะมีอุปกรณ์ที่ดี skill ดีๆ แต่เขากลับมาเลือกสู้กับแท้งเขาโง่หรือเปล่าเนี่ย ทึ่มจริงๆเลย ฉางเย่ไม่คู่ควรกับชื่อเสียงที่มีเลยนะเนี่ย อิงเวฟนั้นได้ใช้ skill Shield Wall และล่อฉางเย่ เฟลิส และฟีนิกซ์ออกมาจากเพื่อนร่วมทีม ในตอนที่ Shield Wall หมดเวลาลง เขาก็ได้ค่า EP เพียงพอที่จะใช้ skill ฟื้นฟูเลือด เขาสามารถใช้ Last Biker เพื่อเพิ่มเลือดขึ้นมาอีก 30% และฟื้นฟูเลือดกลับขึ้นมาได้เกือบ 3 ล้าน เมื่อเวลาผ่านไป อิงเวฟก็เชื่อว่าฉางเย่น่ะอาจแพ้ให้กับพวกเขาทั้ง 4 คนก็ได้ แต่ว่า Glare of the Dead God ในที่สุดฉางเย่ก็ใช้ skill ไม้ตายออกมา และได้มีหัวกะโหลกก่อตัวขึ้นบนหัวของอิงเวฟ ฉางเย่น่ะไม่ค่อยได้ใช้ skill นี้ในที่สาธารณะเท่าไหร่นัก เขาไม่เคยใช้มันเลยสักครั้งตอนสู้กันจัดอันดับ ดังนั้นหัวกะโหลกเนี่ยจึงไม่ทำให้อิงเวฟตกใจเท่าไหร่สำหรับชายคนนั้นแล้ว เขาคิดว่าชีวอลน่ะแข็งแกร่งพอที่จะรับการโจมตีนั้นได้ ในตอนนั้นเองฉางเย่เป็นคนพุ่งนำไป และมีเฟลิส ฟินิกซ์พุ่งตามมาโจมตีให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ Glare of the Dead God นั้นทำงานแตกต่างกับตอนที่ใช้กับบอส เมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นและ monster แล้ว ตอนสู้กับบอสเนี่ยจะมีโอกาสลดเลือดแค่ 1% ของบอส ในขณะที่ใช้กับผู้เล่นมันจะลดเลือดไป 99.99% และให้ผู้เล่นเหลือเลือดแค่1 เพราะแบบนั้น Guardian ผู้น่าสงสารจึงโชคร้ายอย่างมาก หลังจากที่โดนการโจมตีไป 4 ครั้ง หัวกะโหลกก็กัดลงมาและทำให้เขาเหลือเลือดเพียงแค่1 การโจมตีของเฟลิสก็พุ่งเข้ามาและทำ damage ได้ 4,000 ใส่อิงเวฟ ในตอนที่ Shield Wall ยังคงทำงานอยู่ด้วย แม้ว่าการโจมตีของเฟลิสนั้นจะลด damage ลงจาก 80,000 ไปเหลือ 4,000 แต่มันก็เกินพอที่จะฆ่าชีวิตคู่ต่อสู้ได้ อิงเวฟตายโดยยังไม่ได้ใช้ skill ฟื้นฟูเลือดออกมาเลย ผู้เล่นที่เหลือทั้ง 3 คนต่างก็อึ้งออกมา เกิดอะไรขึ้นน่ะ อิงเวฟยังเหลือเลือดอยู่เกือบ4 ล้าน และยังมี Shield Wall คอยป้องกันอีก เขาโดนฆ่าตายได้ยังไงกัน ตอนนั้น Mobility Potion ของฉางเย่เองก็ได้หมดเวลาลง แสงที่อยู่ใต้เท้าของเขาก็เริ่มจางหายไป ในเวลาแค่ 10 วินาที ฉางเย่ก็ได้ฆ่าผู้เล่นไป1คนแล้ว และนั่นก็เป็นแทงด้วย ผู้เล่นธรรมดาจะตอบโต้ยังไงวะเนี่ย ทันใดนั้น ฉางเย่ก็หันกลับไปหาพวกที่เหลือแล้วยิ้มแบบไร้เดียงสาออกมา 3 ต่อ 3 แล้วนะ ทั้งสกอล่ามูซอและเพื่อนของเขาต่างก็ยังคงอึ้งอยู่ นี่มันแข็งแกร่งขนาดไหนกันเนี่ย ตอนแรกนั้นพวกเขามีกัน 4 คน แต่ตอนนี้กลับถูกลดลงมาเหลือ 3 คนในเวลาแค่ 10 วินาที มันยังโอเคอยู่ใช่ไหม 3 คนเราก็พอแล้วใช่ไหม พวกเขาน่ะอาจแพ้การต่อสู้ได้ ทั้ง 3 คนจึงคำรามออกมาและพุ่งเข้าใส่ฉางเย่พร้อมกัน ฉางเย่ลงจากนกและกดใช้ Shadow Clone ทันใดนั้นก็มีฉางเย่กว่า 7 คนที่หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง เฮ้ย คนไหนคือฉางเย่ตัวจริงวะ คู่ต่อสู้กลับมาอึ้งอีกรอบ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาตัวจริงโดยใช้ skill AOE ฉางเย่น่ะมีเลือดกว่า 950,000 และตอนนี้ก็ยังมีเลือดเหลืออยู่กว่า 800,000 มันไม่ใช่ตัวเลขที่จะฆ่าได้ในการโจมตีไม่กี่ครั้ง ถ้าพวกเขาต้องฆ่าทีละตัว เลือดที่เขาต้องทำ damage นั้นจะสูงกว่า 5 ล้าน อีกอย่างแม้ว่าเขาจะเหลือเลือดแค่เพียงหนึ่ง แต่เขาก็สามารถขึ้นกลับไปนั่งบนนกได้ง่าย ๆ และเพิ่มเลือดของเขาขึ้นมาอย่างมหาศาล ปัญหาหลักในตอนนี้ก็คือ พลังป้องกันที่สูงของฉางเย่ การจะทำ damage เขาได้1 ล้านนั้นแปลว่า พวกเขาสามารถทำ damage 2 ล้านใส่ผู้เล่นคนอื่นได้ พวกเขาจะแก้ปัญหาร่างปลอมนี้ยังไงกัน หลังจากนั้นในเสี้ยววินาที สกอล่ามูซอก็ตะโกนออกมา ถอยดิ เขารู้ว่าร่างปลอมนั้นมีเวลาจำกัด ในสงครามอาณาเขตครั้งล่าสุด เขาก็ได้เห็นบันทึกการต่อสู้ของฉางเย่อยู่ คนวิเคราะห์ได้ทำการวิเคราะห์เทคนิคและ skill ของฉางเย่เพื่อที่จะหาจุดแข็งและจุดอ่อนของเขา รวมถึงข้อมูลคนอื่นในการต่อสู้กับฉางเย่ด้วย หนึ่งวิธีที่พวกเขาได้พบ ซึ่งมีประโยชน์ในการสู้กับร่างปลอมก็คือ ต้องสร้างระยะห่างที่พอเพียง ยื้อเวลาให้มากพอ แล้วร่างปลอมนั้นก็จะหายไปใน 2 นาที มันถือว่าเป็นความคิดที่ดี ดูจากเวลาแปลงร่าง 2 ชั่วโมงแล้ว เวลา 2 นาทีน่ะน้อยนิด ทั้ง 3 คนต่างก็วิ่งกระจายตัวกันออกไป ทั้งสกอล่ามูซอนและลองริชนั้นมีความสามารถในการบิน เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถที่จะบินได้ในแผนที่นี้ พวกเขาจึงทำได้แค่ร่อนเท่านั้น หลังจากวิ่งมาสักพัก พวกเขาก็ตระหนักได้ว่าฉางเย่น่ะไม่ได้ใช้ skill แปลงร่างเลย น่าผิดหวังจริงๆ ผู้เล่นมรดกคลาส A 2 คนและคลาส C อีก1คนต้องมาวิ่งหนีผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้ skill แปลงร่างเนี่ยนะ มันน่าอายจริงๆเลย ระดับพลังของคนคนเดียวนั้นทำให้คนอื่นกลัวไปจนถึงจิตวิญญาณเลยเหรอเนี่ย ส่วนฉางเย่นั้นยังคงทำใจเย็นและไล่ตามพวกนั้นต่อไป แต่แทนที่จะพยายามไล่สุดตัว เขากลับร่อนไปหาคนที่ใกล้ที่สุดซึ่งก็คือวินชาม ผู้เล่นคนนี้ได้ใช้เบลอไปแล้วไม่นานมานี้ และถ้าเขายังปล่อยให้ชายคนนี้วิ่งหนีอีก เขาคงโดนคู่ต่อสู้ใช้เบลอออกมาอีกรอบ มันคงไร้ค่าถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นแบบนั้น เนื่องจากมันยากที่จะหลอกให้ไอ้บ้านั้นใช้ skill ออกมาอีกครั้งได้ เฮียละ วินชามได้ร้องออกมา แล้วรีบกระโดดลงจากพาหนะ จากนั้นก็ใช้ Vanish